โอเคครับผม เอฟ ซี ครับถอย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 จะไปก่อนจะไปก่อน รถจะได้เข้าหัววะเนี่ย โอ้ยว่าบุญจะเสาแต่เบอร์นี่ แล้ว รถติดลงยางกับบ่ได้ลงค่าคันนี้ล่ะ
เดียวหามแม่
ว้าบ่ได้เห็นมันเนี่ยยางยางกับมันต้นแต่เสาโพด เวลาเนี่ยมันแรงกับแรงโพด นะเนี่ยมันเสากับแต่เสาโพดเนี่ยมันแรงกับโพดทุ่มหนึ่งสองทุ่มมันร้านปิดแล้วมาส่งกับมีลังเทือก็ได้
อืม
โอ้ยมันว่าบุญแต่เสานะ ว้าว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  เอฟ ซี ครับนี่นี่นี่ของแจกครับผม ของแจกอะไรรู้ไหมเนี่ย อันนี้หมอนรองคอ <laughs> บางคนเรียกว่าอะไรนะ หมอนตัวยู <laughs> นะ เอฟ ซี เปลี่ยนยางเลนโซ่ได้หมอนรองคอนะครับส่วน เอฟ ซี เปลี่ยนยางออตานิได้อะไรรู้ไหม ได้ประกันคุณภาพยางอ่าเปลี่ยนยางตัวนี้ได้ได้ประกันสินค้านะครับยางออตานิมาเต็มคันรถเลยเอา คนขับรถถอยเลยครับเข้าเฮ็ดเข้าแล้ว ผู้ด่ารถถ่ายเป็นแถวบนไหนหมดน่ะโอ้คันนี้ก็ถ่ายอยู่บน เห็นมาเลยรถถ่ายอยู่เนี่ยเต็มเลย มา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 เบิ้ง อันนี้รถใครเนี่ย อาเจ้าของไม่ใช่ละ อันนี้
อ๋อป๋าที่ที่มาคันแรกไง
เปลี่ยน ใช่ลูกค้าที่คันแรกเลยจะได้รับปลอกหมอนนะครับอ่ะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนไว้ตัวนี้ไว้ตัวนี้ไว้ตัวนี้ หาคันนี้นะครับก็จะมีทำช่วงล่างชุดใหญ่ครับมีลูกหมากนะครับลูกหมากล่างนะครับบุชปีกนกล่างลูกหมากกันโคลงแล้วก็ลูกยางกันโคลงนะครับแล้วก็มีผ้าเบรกหน้านะครับ แล้วก็มีเบ้าโช้คพวกคันนี้ทำเยอะครับคันนี้ ชุดใหญ่เลยครับนี่ครับลูกมงลูกหมากครับเต็มเลยครับ นี่เลยครับลูกหมากครับอันนี้พันชักนะครับพันชักนะครับอันนี้ลูกหมากแล้วอันนี้ลูกหมากโคลงนะครับคันนี้ก็ทำชุดใหญ่นะครับ เอฟ ซี ใครจะทำช่วงล่างมาได้เลยร้านจันทร์เซอร์วิสบริการครบจบที่เดียวเลยนะครับ
ค่ะจะบอกว่า
หางานช่วงล่าง
โอตานิที่ลงคือขายดีทุกไซส์นะคะก็เลยต้องมาแต่เช้า
โอตานี่มันขายดีเพราะเอตอนนี้เพราะเราเป็นตัวแทนโอตานี่ตัวแทนใหญ่เลยท
ท่านเจ้าขอี่งรถทะเบียนสองสามห้าหก
มีของครบทุกเบอร์
สองสามห้าหก นะคะ รบกวนลูกค้ามาพบช่างนะคะ ที่รถของท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเข้าในเลยพี่เข้าในเลย
อ่ะอันนี้อันนี้ก็โอตานิส่งต่างจังหวัดขายดีหน้าร้านไม่พอนะคะส่งต่างจังหวัดด้วย
ทั้งหมด อ่าเจ้าไอ้ลูกค้าครับที่กำลังไอ้แนมเบิ่งอยู่เด้ออ่ะอันนี้คือจุบลมครับนี่ นี่จุบลมจุบลม จุบลมเราแถมมาด้วยสี่ตัวนะครับ จุบลมแถมสี่ตัวแล้วก็อันนี้ส่งไปจังหวัด
อันนี้ไป อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญถูกต้องนะครับ นะผู้รับคุณเทพนะครับโอ้โห คุณเทพศิริยาเนาะคุณเทพนะครับ รอแล้วไปเลยครับแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะล้อแม็กของโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เนี่ยครับนี่นี่อันนี้ก็ส่งไปที่จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับ เอฟ ซีแม่ฮ่องสอนนะครับนี่รอได้แล้ว
ค่ะ
นี่อยู่ในกล่องนี้ครับคุณนักกระดอกกระเดีย
จะบอกว่าของมีส่งทุกวันนะคะแต่แค่ไม่ได้ไลฟ์ให้ลูกค้าดูเชื่อมั่นมั่นใจได้เลยว่าของของท่านส่งถึงที่แน่นอน
เอาอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ใครที่สั่งของไปแล้วโอนตังมาแล้วนะแล้วช่างจันยังไม่ได้ส่งของให้คอมเมนต์มาแล้วก็ติดต่อมาครับมารับรางวัลด้วย
ไม่น่าจะมีค่ะ <laughs> ส่งทุกวัน
ส่งทุกวันนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวแทนขนส่งด้วยนะครับแล้วก็เป็น ผู้นำสินค้าเข้ามาล็อตใหญ่แล้วก็มีของให้ครบแน่นอนหลายคนที่บอกว่าสั่งแล้วกลัวช่างจันไม่ส่งให้นั่นคือเราอาจจะไปซื้อกับเพจปลอม ทุกครั้งที่มาซื้อสินค้าเราต้องโอนเข้าบริษัทจันเซอร์วิสเท่านั้นนะ
อ่าหรือไม่ไม่ไม่กล้านะโทรมาได้เลยเช็คเลยช่างจันตัวจริงไหมนะคะเสียงนี้มีเสียงเดียว
ถูกต้องครับ
นะคะ
นี่แหละครับคือลมยางครับ เครื่องต้องตาเดี๋ยวข้าวๆนี้ เดี๋ยวลูกค้าเพิ่งจะเริ่มทำให้เป็นยางหรอ
อ่ะอันนี้ก็ส่งเหรอคะ โอ้ยสองสามห้าห้าสิบสิบแปดส่งอีกสี่เส้นโอตอนนี้โอ้ขายดีไปไหน
อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะเมื่อไม่กี่วันนี้ก็ใส่ โตโยต้า แอล ผ่านไปหนึ่งคันนะครับ เอฟ ซี TikTok ที่ดูอยู่จำได้ไหมครับที่ผม ลง Facebook ไว้ว่ายางเบอร์นี้นะครับราคาไม่แพงส่งต่างจังหวัดนะครับใคร
จะส่งฟรี
ใครที่จะซื้อใน TikTok นะครับก็สั่งได้ครับกดตะกร้าได้เลยด้านล่างจะมีบอกว่ายางเบอร์นี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ลายนี้มีกี่เบอร์มีบอกหมดเลย นะเพราะฉะนั้นมาที่ร้านจันเซอร์วิส อยากจะซื้อตัวไหนก็เลือกได้ผ่านทาง TikTok ก็ได้ผ่านทาง Facebook ก็ได้แต่ถ้าซื้อของพวกนี้นะผ่านทาง TikTok ง่ายกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรากด ตะกร้าได้เลย แล้วตอนที่โอนตังค์ไม่ต้องโอนให้ผมโอนให้ TikTok ไปเลย ซื้อยางสี่เส้นนี้นะครับถ้าใครซื้อยางใหม่กับจันเซอร์วิสนะครับ ไม่ต้องโอนเข้าตรงนี้แต่โอนเข้ากับ TikTok ได้เลย
อ่าถ้าโอนหน้าร้านก็โอนเข้าบริษัทแล้วเรามีบัญชีบัญชีเดียวนะคะ
ครับ
คือบัญชีบริษัทจันเซอร์วิสนะคะโอนชื่อบุคคลนายนางไม่ไม่มีนะคะนั่นคือมิจฉาชีพแจ้งก่อนตอนแรกมันมีตอนนี้ไม่กล้าแล้วค่ะมิจฉาชีพกลัวกลัวเราปิดเฟซของเขานะคะ
ถูกต้อง ถูก ถูก ถูกต้องครับแล้วก็ถ้ามิจฉาชีพเข้ามาวุ่นวายกับ
อ่า
Facebook เราเพจเราก็แจ้งตำรวจจับเพราะตอนนี้ตำรวจเก่งแล้วพี่น้อง ตำรวจนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว
ท่านเจ้าของรถทะเบียนหนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งสองห้าศูนย์เชิญเคาน์เตอร์ด้านใน
ตำรวจก็เก่ง จับโจรได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้สองสามห้าห้าสิบสิบแปดนะคะลูกค้าที่ดูอยู่นะคะหรือสั่งตัวนี้ลูกค้าสั่งมาผ่านช่องทางเพจค่ะก็จะส่งให้วันนี้นะคะส่งด่วนก็ไม่เกินวันอังคารหรือพุธนะคะได้ของ
อ่ะมาดูยาง เอส เอ สามร้อยพี่น้องดูเอา เอส เอ สามร้อยมาดูเนี่ย อ๋อสามพันพี่น้องโอ้ย
สาม
มาเบาคุณแต่เศร้าเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวได้ดูตัวนี้ก่อน
เอาไว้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 ตรงนี้มันมืด
อ่ะ นี่ครับ เอส เอ สามพัน ก็คือ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ สิบห้า เอส เอ สามพัน ตัวนี้เหมาะสำหรับรถกระบะตัวเตี้ยแต่อยากสูงรถกระบะตัวสูงก็
ขายดีมาก หืม
standard จะได้หมด นะครับนี่ครับรถคันนี้ครับสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบ ห้าครับไปดูก่อน นี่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 คันนี้ Toyota Sport Rider ครับ นี่ครับ Toyota Sport Rider ใช้สองห้าห้าเจ็ดศูนย์สิบ วิ่งในป่าในไร่ในสวนก็ เอส เอ สามพัน ตอบโจทย์เลยโอตานี่นะครับ
อ่ะ
ไปบอกเลย
ตัวนี้มี support อยู่สองไซส์นะคะ จะเป็น Maxxis นะคะ Bravo เอ ที นะคะเจ็ดร้อยนะคะสองอ่าสองห้าห้าห้า เจ็ดสิบสิบห้าก็ได้หรือสามสิบเอ็ดคูณสิบจุดห้าก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นดอก เอ ที ค่ะ เรียบได้ลุยได้นะคะ พี่สปอร์ตไรเดอร์ชอบใส่มากๆเลย แล้วก็หรือจะเป็นโอตานิค่ะ ราคาไม่ได้แรงนะคะ โอตานิสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบห้าลายนี้เลยสวยๆค่ะ เรียบได้ลุยได้นะคะ สบายๆ รีดน้ำดีนะคะ ตัวนี้ก็ไม่แพงอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันเท่านั้น สี่เส้นค่ะหนึ่งหมื่นสองพันเท่านั้น ร้านใหม่มีอ่ามีช่างประจำอยู่นะคะ แล้วก็ช่างจันก็จะไปทุกวันนะคะ แต่ไปอาจจะสายๆนิดนึงค่ะ อ่า ก็จะมีช่างคอยดูแลแล้วก็โอตอนนี้นะเราขายดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นยางที่เชื่อมั่นมั่นใจคุณภาพได้เลยนะคะ ใครใช้อยู่นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย เอเดสามพันขอสิบแปดมีค่ะ นะ ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ทาง inbox เฟซบุ๊กเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้คือลง ลง คันนี้เป็นของเราเหรอเนี่ย คันนี้เป็นของเราเหรอ อ๋อ ไปแล้วค่อนคันแล้วค่ะ โอเค ลูกค้าอยากดูล้อตัวไหนยางตัวไหนนะคะทัก inbox เข้ามาได้นะคะอาจแอดมินอาจตอบช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ งานเรามีเรื่อยๆค่ะ งานไม่เยอะค่ะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เข้ามาใช้บริการได้ ลูกค้าท่านใดว่างสะดวกนะคะ เข้ามาได้เลย งานเราไม่ได้เยอะนะคะ เรื่อยๆค่ะ บักเดี๋ยวพอไปดูหลังบ้านบ้าง มีของตัวไหนลงใหม่ อัปเดตกันให้ได้ชมค่ะ อ่า ตัวนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ตามหาอยู่ยางตัวนี้ตามหากันเยอะมากคือสองสามห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ตัวนี้ยางใหม่โอตานี้ก็มีกันเข้ามาแล้วนะคะ สีเส้นก็ไม่แพงหมื่นกลางๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็น C ซี อาร์ วี นะคะ ตัวไหนคะช่างลูกค้า ใส่รถอะไรเอ่ย
ตาวิท
วิทย์ไหมห้ารูร้อยอันนี้มันรูหลอกหรือรูจริง
รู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 จริงก็มีรูรูรูจริงทุกตัวเลย
มั่นใจ
เออรูหลอกนี่วะเฮ้ย
มั่นใจห้ารูร้อยสิบสี่มันเป็นรูจริง
โอ้ นี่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 รูจริง
อ่า
ห้ารูร้อย
ห้ารูร้อยด้านหลังค่ะที่ช่างจันรีวิวไว้อ่ะโปรอยู่ที่สี่พันหรือสี่พันห้าเนี่ย พี่จัน พี่จัน ห้ารูร้อยที่คุณรีวิวไว้อยู่ไหนอะที่คุณลงโพสต์ไว้อะ อ่ะป่ะเดี๋ยวพาไปดูห้ารูร้อยหายากเปลี่ยนแม็กเป็นยางเข้ามาได้เลยค่ะ หนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้ามีค่ะราคาเริ่มต้นห้าพันสี่นะคะหกพันสี่หกพันสองนะคะราคามี หลายราคาส่งเชียงใหม่ไหมส่งครับส่งทุกพื้นที่นะคะที่รถขนส่งเข้าถึง ห้ารูร้อย
รูร้อยเออนี่ไงฮะรูร้อย ไม่สวย
แล้วก็มี
ห้ารูร้อยห้ารูร้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นแม็กแม็กแต่งนะห้ารูร้อย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ก็อันนี้แหละที่ช่างลงไว้หนึ่งชุด แล้วก็เป็นแม็กใหม่แม็กใหม่อยู่ประมาณหมื่นต้นๆค่ะ
สองไม่มีเลย
หายากพี่ แล้วก็มีขอสิบห้า อ่ะป่ะ ลูกค้าอยากดูตัวไหนนะคะทัก inbox เฟซบุ๊กส่งมาได้เลยแล้วก็ตัวจัดโปรโมชั่นของเราอ่ะนิสสันตัวนี้นะคะ นิสสันเข้าหนึ่งชุดนะคะรถเก๋งอเมร่า ค่ะสี่รูร้อยนะคะพร้อมยาง Dunlop หนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้าปียี่สิบสามนะคะ Honda Civic ขอบสิบหกค่ะเข้าหนึ่งชุดนะคะแล้วก็มี D-Max Ford นะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะลูกค้าอยากได้ตัวไหนนะคะเข้ามาได้เลยเป็นตลาดยางแม็กยางดีๆให้ลูกค้าได้เลือกชมนี่เองนะคะ มีมากให้เลือกบางรายมีมากกว่ายี่สิบชุดให้เลือกนะคะ แล้วก็นี่เลยมิซูไททันมาพร้อมยางสอง สองห้าหกห้าขอบสิบหกเข้าแล้วนะคะก่อนหน้านี้หากันเยอะมากวันนี้เข้าแล้วค่ะยางเป่าสีเส้นอยู่หมื่นถ้วนนะคะยกชุดตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่หมื่นสองพันห้าร้อยนะคะพร้อมยางปลายปียี่สิบสองค่ะพร้อมยาง Bridgestone นะคะมีไม่เยอะค่ะเดี๋ยวก็หมดนะลูกค้าท่านใดสะดวกหรือว่างวันไหนนะคะเข้ามาได้เลยนะคะพร้อมติดตั้งพร้อมบริการหรือจะเป็นมิซูไททันนะคะขอบสิบเจ็ดตัวนี้ก็จัดโปรอยู่ค่ะพร้อมยาง Bridgestone สองสี่ห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะปียี่สิบสองค่ะตัวนี้แม็กป้ายแดงยางป้ายแดงนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะยกชุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ราคาโปรโมชั่นนะคะตัว Ford Everest เหลือสองชุดเท่านั้น นี่เลย Everest จัดโปรอยู่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะสำหรับ Everest ขอบยี่สิบค่ะพร้อมยาง Goodyear สองห้าห้า ห้าห้ายี่สิบนะคะป้ายแดงแบบนี้เลยแล้วเป็นยางปี ยี่สิบสามนะคะเหลือ สองชุดเท่านั้นค่ะจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะจาก สองหมื่นหกพันห้าร้อย เหลือ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ เสาร์อาทิตย์ยังพอมีคิวค่ะ เข้ามาได้เลยสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดเริ่มต้นเริ่มต้นนะคะเซตละพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ติดตั้งพร้อมนะคะ ถอดใส่ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อวันก่อนลูกค้าอยากดู Revo Rocco ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ จัดโปรอยู่นะคะสองมีด้วยกันสองปีก็คือปียี่สิบสองนะคะ จัดโปรอยู่ สามหมื่นหกพัน และปียี่สิบสามนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะคะ Revo Rocco ค่ะ แล้วก็นิสสันตัวเทอร่านะคะ มีค่ะ พร้อมยางโตโยนะคะ Open Country ตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นถ้วนนะคะ ยางพร้อมแม็กขอบสิบห้ารถตู้ อ่าลูกค้าเลือกเป็นยางใหม่หรืออ่าไม่ใช่สิเลือกเป็นยางใหม่หรือยางป้ายแดงหรือแม็กใหม่หรือแม็กมือสองนะคะ ตัวนี้เลยที่เราขายดีอยู่แล้วคือ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะคะ Bridgestone ป้ายแดงปียี่สิบสามค่ะสีเส้นตัวนี้นะคะ บริการให้ครบเลยอยู่ที่ เก้าพัน บาทถ้วนค่ะ เป็นดูรวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะคะ Bridgestone ดูรวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ค่ะเข้ามาได้เลย นะหรือจะเป็นตัวจัดโปรโมชั่น D-Max All New ตัวนี้เลยค่ะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ ยกชุดเลยเธอล้อเก่าเพิ่มอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทน็อตล้อแถมแผ่นรองแถมทุกอย่างนะคะ แถม พร้อมบริการให้เลยค่ะ อ่า มีสูตรไททันขอบสิบเจ็ดมีค่ะ ที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ยังไม่รวมเทิร์นล้อเก่านะคะล้อเก่าแล้วเดิมเทิร์นลดได้อีกค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วาวุ่น อ่ากับวรุ่นจันเซอร์วิสกันนิดนึงค่ะ มีบริการให้ครบนะคะ จบที่เดียวเลย วันเสาร์ที่งานไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะคะ เข้ามาบริการได้เลยจันทร์ถึงศุกร์เปิดปกติค่ะ หยุดทุกวันที่ สิบหก นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก Bridgestone มีค่ะ มีเป็นยางใหม่ค่ะ อ่า ยังไงโทรเข้ามาเช็คราคาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ขอทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ